ต้นสับปะรดมาแล้วค่ะนะคะ เหมือนกับฝันเลยนะคะแม่แม่สวัสดีค่ะนะคะหญิงนิ่มก็ดีใจนะคะหญิงนิ่มได้ทานสับปะรดแล้วนะคะ คุณแม่ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะคะ คือนะคะคุณแม่ต่ายนั่นเองเนาะนะคะก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะคะ ที่นะคะ มอบคะแนนนะคะ มอบคะแนนให้กับนะคะ ช่องของเรานะคะ ได้ต้นสับปะรดนะคะหนึ่งคันรถค่ะแม่แม่กราบขอบพระคุณคุณแม่ต่ายด้วยนะคะ วันนี้หญิงนิ่มแบบอู้ยนะคะ แม่ขวัญก็ไม่ได้ไปนาค่ะ รอต้นสับปะรดอยู่ค่ะแม่แม่พี่นิ่มดีใจไหมเอ่ยพี่นิ่มโอ้ยนะคะเสียบหลายเสียบหลายวาสันเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยเด้อนะคะ บุญนะ อยากกินตะนวยได้ไหมแม่ หากินตะนวยได้มันแซ่บเนาะ <laughs> วันนี้วันนี้นะคะ ตัดไม้ให้กินด้วยนะคะ เพราะว่าน้องก็ไม่ค่อยได้ทานนะคะ เท่าไหร่เนาะบุ้ยจ้องอีกแล้วแม่เบิ้งพุ่นนะพุ่นนะจ้องหน่วยสับปะรดอีกแล้วสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ นี่ค่ะ สับปะรดชัยภูมินะคะช่วงนี้สวยมากๆเลยนะคะ เราเจอนะคะคันที่สวยนะ ช่วงที่แม่ควานไปเอานะแบบตายเหล่ไม่ตายเหล่เด้อค่ะเนาะแต่ว่านะพี่นิ่มนะคะ ได้กินแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ต่ายนะคะอภินันทนาการนะคะ จากคุณแม่ต่ายด้วยนะคะ พี่นิ่มนะคะ มีความสุขมากๆเลยค่ะแม่ ใช่ไหมคะพี่นิ่มมีความสุขบ่เห็นหลายกินหลายแล้วเนาะเห็นหลายแล้วเงียบถิ่มได้บ่นี่มาว่าหยังแล้วต้นสับปะรดนะคะ สวยมากเลยนะคะแม่เอาถุงมือบ่จ้าเอาบ่เอาบ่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 บึกบ่บานนั่นมือติเว้ยนาซ้ำใดค่ะมันเข้าก็คือว่าเราเด้อ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นหนังหนาค่ะแม่ หนากว่าพี่นิ่มบ่ <laughs> อีหลีแล้วค่ะเนาะเขาสิ้นแล้วคือว่าแล้วจับใส่ถุงมือก็ใส่บ่เป็นอีกเด้บัดนี้ดำหน้ายังใส่ถุงมือย้อนหยังหอยเชอรี่ก็หลาย อันยาน่ะบาทข้าวเดียวก็ไปเลยเด้เก็บได้เบิดอะค่ะบ่มีการเหี่ยถิ่มซะอย่าง เห็นบ่น่ะ มีความสามารถสุอย่างหลายด้าน <laughs> พุ่นนะตาขวงเลยแล้วได้กินหน่วยอ่ะบานเด้เนาะ นะคะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันเนาะที่ได้นะคะต้นสับปะรดแล้วนะคะกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะคะแต่นะคะก็มีนะคะผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะท่านแวะเข้ามาแล้วก็ช่วยค่าสับปะรดนะคะ คะแนนเยอะมากเลยนะคะต้องกราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่ต่ายอีกครั้งค่ะ พี่นิ่มดีใจนะคะพี่นิ่มดีใจเนาะ อู้หูหางเธอ สวยจังเลยน่ะสมควรตัดหรือยัง ตัดแล้วเนาะพอตัดแล้วไหม ทำกำไรให้แม่แม่เนาะหรือทำแหวนหางให้แม่แม่เนาะ นี่นะคะหนึ่งคันรถสามพันแปดร้อยคะแนนค่ะแม่แม่นะคะก็เต็มรถขนาดนี้นะคะก็เราเชือกเดียวนะคะก็ ค่อยๆกินนะคะไปเรื่อยๆก็จะได้นานอยู่นะคะแม่แม่ค่ะ บุญห่วงอีกห่วงอีกบุญนะ <laughs> มองมองหาหาลูกค่ะแม่แม่ถ้าลูกหล่นมาละโอ๊ยหล่นมาสั่น กินจะได้ให้หล่นมานี่แม่ ก็ไม่ได้เอาเสือกออก มันดีดกลับคืน <laughs> เสือก นะคะ เขาก็สุดๆแล้วค่ะ จนแบบ แนบในโยกยุบยาบยุบยาบเลยนะคะเนี่ย เต็มเต็มคาราเบลค่ะ พี่นิ่มฟินมากๆเลยนะคะวันนี้ฟินมากๆเลย เฮ้ยบอกเป็นคือยังนี่ ท่านในมาหอด ได้ยินแต่เสียง มกราฮะ ไม่มีอะไรหรอ ครับผม พี่นิ่มบอกว่าไม่รู้จะเอาอะไรดีนะคะระหว่างสับปะรดกับต้นหญ้าเนี่ย ดีใจเนาะพี่นิ่มเนาะ ที่มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เข้ามานะคะแล้วก็นะคะให้น้องได้อิ่มท้องไปหลายวันเลยค่ะแม่ๆนะคะก็ได้นานพอสมควรนะคะหลังจากนี้ก็นะคะ แม่ควานอาจจะนะคะห่างหายกันไปบ้างเนาะนะคะ <laughs> อย่าถามหาเด้อว่าคิดถึงว่าสัน <laughs> เพราะว่าหนูต้องไปทำนาต่อนะคะแม่ๆหนูต้องไปทำนาก็ต่อนะคะ ยังไม่เสร็จค่ะยังไม่เสร็จ โอ้โหฟินแค่ไหนนะแม่แม่บอกได้นะคะบอกแม่แม่ได้เนาะพี่นิ่มเนาะว่าฟินแค่ไหนนะคะทำไมน้องถึงตีนะคะเพราะว่าตีแล้วด่าทรสบอกหรือว่ายังไง ไม่แน่ใจนะคะไม่แน่ใจ อุ้ยนะคะดูฟินนะความฟินของน้องค่ะแม่แม่ ไอ้ยะ น้ำหาแต่หน่วยได้ผลเนี่ย <laughs> คน คนไหนก็โอ้ยนะหาหาพ่อพ่อเอาเอาเอาน้ำขานะน้ำขาโอ้ยดอน้ำขา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ให้แม่ดูสิคะ โอ้ยยายโอ้ยเห็นแล้วโอ้ยนี่ได้เอาเอาเอา น้ำขาไหมอุ้ย เออไม่แล้ว <laughs> ไก่เอาได้เบิดละนี่ทั้งพี่นี่ทั้งพี่นี่ ทั้งพี่ ครับ หาเจอไหมฮะพี่นิ่มหาเจอไหมเจอเออตะขาขาเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้ยเห็นอีก หาดูครับ เอาเห็นบ่เห็นบ่เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย สร้างเป็นเนาะยายเจ้า ลุ้นกันค่ะแม่แม่ลุ้นกันนะคะว่านางจะเห็นไหม อ้าวเห็นอีกแล้วโอ้โอ้โอ้ตะเลิด <laughs> ตะเลิดอีกแล้วโอ้ยเนาะขวานนั่น ตาบดีติเอาผัวตาหน่อยติ เอาผัวตาหน่อยแล้วเนาะตาบดีว่าซั่น นั่นแม่น้ำขานะเอ้ยบ่เห็น โอ้ยเห็นแล้วโอ้บ่เห็นอีก <laughs> บ่เห็นอีหลีตัวนี้เนาะ ใครบอก ฉันมีลูกหนึ่งแล้วนะว่าซ่าน ยังไม่ได้กินน้ำนะคะวันนี้ เอาเอาเห็นอีกบ่ล่ะเอาเอาบ่เห็นอีหลีบ่เห็น ซอกหา โอ้ยเนาะบ่เห็นอีหลีแต่ละเอา เอาเอา เดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็เห็น นะคะนี่ก็เป็นนะคะสับปะรดของนะคะคุณแม่ต่ายนะคะอภินันทนาการนะคะจากคุณแม่ต่ายนะคะก็ได้มาถึงแล้วนะคะ คะแนนเข้าเมื่อคืนนะคะวันนี้ พี่หญิงนิ่มได้ทานแล้วค่ะแม่แม่กราบขอบพระคุณงามๆนะคะจาก คุณแม่ต่ายด้วยนะคะ ขอนะคะคุณแม่ต่ายนะคะจงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะคิดหวังสิ่งใดคาดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะร่ำร่ำรวยรวยเงินทองยิ่งขึ้นไปนะคะแล้วก็นะคะ ขอให้นะคะพญาคชสารปกปักรักษาคุณแม่นะคะที่นะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ ในการเดินทางนะคะ แล้วก็กิจการการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่ด้วยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ต่ายอีกครั้งค่ะ ขออนุโมทนาสาธุบุญนะคะ กับคุณแม่ต่ายอภินันทนาการนะคะ สับปะรดนะคะหนึ่งคันรถจ้าค่ะขอบพระคุณงามๆค่ะ คุณแม่ค่ะ ก็วันนี้ก็ดีใจมากๆนะคะที่นะคะ ได้ให้น้องได้อิ่มท้องนะคะ แม่นะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ที่ยังมีแม่ๆที่แวะเข้ามาเห็นนะคะ หญิงนิ่มของเราเนาะก็นะคะ เป็นนะคะผลบุญที่นะคะ เราเคยทำร่วมกันค่ะแม่ๆค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่ต่ายอีกครั้งนะคะ ขอบพระคุณอย่างมากและอย่างสูงเลยนะคะน้องแม่ต่ายค่ะ วันนี้ต้องขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในไลฟ์หน้าไลฟ์ต่อไปค่ะ นี่ก็มาจากชัยภูมินะคะ มาเดินทางมาไกลนะคะแม่นะคะ มาจากมาจังหวัดชัยภูมินะคะ ก็นะคะ ตั้งแต่เช้าก็มาถึงนะคะ ก็นะคะ ไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะ กว่าจะได้นะคะ แต่ละนะคะค่ารถมาให้น้องช้างทานก็นะคะ ทุกคนต่างดิ้นรนค่ะ ทุกคนต่างนะคะขวนขวายที่จะให้น้องได้อิ่มท้องนะคะแม่แต่ยังดีนะคะ ไกลแค่ไหนเราก็ต้องหามาให้น้องได้ทานนะคะแม่ค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะ ทุกคนทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของเรานะคะ วันนี้ก็นะคะต้องขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในไลฟ์หน้าไลฟ์ต่อไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะช่องพังหญิงนิ่มของเราด้วยนะคะ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ คลิปดีของเรานะคะ กราบขอบพระคุณงามๆจ้า บ๊ายบายทุกคนทุกท่านนะคะ